ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่คลิปนี้ EP นี้เป็น EP แยกระหว่างนกป่ากับนกต่อสู้กันนะครับผม ซึ่งช่วงเย็นๆ4 โมงครับของทริป5 วัน 4 คืนวันที่4นะครับผม ไม้นี้จะเป็นไม้ที่3ของเจ้าสองนะครับผมพอเล่นไป2ไม้แล้วเก็บไม้2นี่ได้เสียงใหญ่คารมมา1แต้มแล้วแล้วก็ตั้งแต่9 โมงครับผมก็ไม่ได้ต่อเลยแดดมันร้อนครับก็เลยมาออกมาพัก นี่ครับ ซึ่งที่นี่เป็นในรีสอร์ทห้องพักนะครับผมนี่ครับ แล้วด้านหลังเป็นภูเขาจะมีนกป่าเนี่ยมาขันอยู่แถวนี่ครับห้องพักรีสอร์ทเนี่ยแล้วก็จะมีตรงนี้ครับ ซึ่งด้านโน้นนะที่เจ้าฮาร์ดเก็บแต้ม เมื่อกี้ได้นะครับผมเก็บไปแล้วแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้มีคารมเรียกคำคูคำมีหนุน ถือว่าคารม จัดเลยแหละครับผมเกือบจัดเลยแหละเนี่ยครับบรรยากาศ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไอ้สองใส่ต้นนู้นครับผมเนี่ยใส่ไปแล้วนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ของภูเขาทองผาภูมิครับผมนี่ครับ ภายในรีสอร์ทห้องพักนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ไอ้นกเสียงเล็ก ตัวคารมเนี่ย จะมีแต้มหรือเปล่า ซึ่งมันบินตีตะไลล่อนปีก อยู่ด้านนี้นะครับผมล่อนปีกหาไล่คูไล่ตีนก ป่าที่อยู่ด้านนู้นครับผม เดี๋ยวมาร่วมลุ้นด้วยกันนะครับผมจะมีแต้มกับหมายนี้หรือเปล่าช่วงเย็นๆนะครับผมตามมานะครับผม ช่วง4 โมงเย็นครับผม เอาเจ้าสองใส่ต้นนี้นะครับผม นกป่ามีอีกตัวหนึ่งครับ ขาลมครับผมเสียงเล็ก มีขัดมีนุนเรียกคำคูคำดีมากครับผม เนี่ยยังไม่ออกนะครับผมพอตัวนี้เดินมาติด มันก็ตามมาครับผมนี่ครับ บินมาแล้วครับบินมาแล้ว คารมดีครับคารมดี ซึ่ง ตัวนี้นะครับผมบินมาจากฝั่งนู้น แล้วมาเปิดคารมอยู่นี่ครับผมแล้วก็ไปไล่ตีไล่คู นกอยู่บนยอดนู้นครับผมและไอ้ตัวนี้ก็มาก่อนี่แล้วไอ้สองคูเรียกก็เลยบินมาหา แล้วก็เดินติดเลยแม่ เลยไม่ได้ยินเสียงครับ แล้วสักพักไอ้ตัวคารมก็บินออกจากนี่ครับ มาเลยพอมันติดแม่เสียของครับผม เดี๋ยวลง แล้วดูกันครับ ว่าไอ้ตัวเมื่อกี้จะกลับมาหรือเปล่านะครับผมแต้มที่111ของเจ้าสองครับผมนี่ครับ แต้ม2ของวันที่4ครับทริป5วัน4คืนครับผม นี่ครับ แม่เสียดายตัวนี้เข้ามาไม่ได้ยินเสียงครับ ตัวเสียงเล็กคาลมดีเลย ตัวนี้ชิงกระโดดก่อนครับเสียงเล็กคาลมตามเข้ามา แม่ เสียดายครับผมนี่ครับ นกตัวใหญ่ๆเลยครับผม แต้ม2ของวันนี้ของไอ้เจ้าสองครับผม นี่ครับผมแต้ม2ของวันนี้ครับ แต้มที่110ของเจ้าสองครับนี่ครับ นกป่าตัวใหญ่ๆเลยครับผม แม่เสียดายตัวคาลมครับผม ให้ตัวนี้มาก่อน แม่นี่ครับสนับปีกลายสวยๆเลยครับผม นี่แข้งครับ หน้าตาอ้วนตุ๊กปุ๊กเลยแม่เอาสอง เอาไหม เอาไหม แต้มที่2ของวันที่4ทริป5วัน4คืนนะครับผมช่วงเย็นๆ4โมง หมาย3ของเจ้าสองครับผมช่วงบ่ายๆแดดร้อนก็เลยไม่ได้ต่อครับผม นี่ครับต่อในรีสอร์ทห้องพักนะครับผมพื้นที่มันกว้างแล้วมีนกบินเล่นอยู่ก็เลยมาต่อครับผมนี่ครับ นี่ครับหน้าตา สนับปีกครับ ลายสวยอยู่ครับผม นี่แข้งใหญ่อยู่นะครับผม แม่แต่เสียดายครับผมมีนกเสียงเล็กคาลมเรียกคำคูคำดีเลยแล้วครับถือว่าจัดเลยล่ะ มีหนุนมีขัด ครบเซตเลย ไล่ตีตัวนี้ครับตัวนี้เลยบินมาเกาะต้นตายหาไอ้สองแล้วไอ้นี่ก็จะเดินเข้าไปหาไอ้สองครับผมก็เลยติด แล้วก็ไอ้ตัวคาลมครับ พอตัวนี้ติดปุ๊บมันเข้าไปครับแม่ ตอนมาแรกๆก็ไม่มาแต่ดูครับตัวคาลมนี่ดูไล่ตีตัวนี้แล้วก็ล่อนปีกครับ ล่อนปีกเลาะไอ้ หาไอ้สอง แม่แต่ก็นับแต้มครับผมเก็บมาอีกหนึ่งแต้ม นกป่าทองผาภูมิครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าเสียงไหนมีดีอะไรบ้างครับผมแต่ตะเกียบตูที น่าจะเป็นตัวผู้แน่นอนครับนี่ครับ เด็ดๆอีกหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวยังไง มาร่วมลุ้นด้วยกันใหม่ EP หน้าครับผมส่วนคลิปนี้ EP นี้ผมกับเจ้าสองต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ